สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งยายทอดหมูจ้ะ เหลืองกำลังสิได้ที่แล้วจ้ะพี่น้อง หมูแดดเดียวทอดหมักน้ำปลานะจ๊ะ ยายหมักน้ำปลาจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเลย นี่เลยจ้ะพี่น้อง เอาขึ้นแล้วว่างหั้น ยายก็สิไปแพ็คเด้อบาดนี้เด้อ ยายบ่ได้หมักแบบว่ามีคงมีเครื่องอิหยังมากมายเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ เฮาก็หมัก หมักน้ำปลาเอาไปตากแดด ไปตากแดด พอให้มันแบบว่าไอ้เซ็ตโตนะพี่น้อง หมาดๆน่ะ ให้มันหมาดๆ เฮาก็เอามาทอดจ้ะพี่น้อง เนี่ย น่ากินคือกัน แต่ว่าต้องเป็นน้ำปลาแบบอย่างดีนะเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จั่งแซ่บ ลองเฮ็ดเบิ่ง แซ่บๆจ้ะ อันนี้ก็ก้อยหอยพี่น้อง มื้อนี้ยายเฮ็ดก้อยหอย ใส่บักม่วงจ้ะพี่น้อง บักม่วงส้ม อืม แซ่บๆเด้พี่น้องเอ้ย ในก้อยหอยนี่ก็สิมีไอ้ตะไคร้ซอยเนาะค่ะ มีตะไคร้ซอย มีหัวหอม มีข่าใส่เล็กน้อย เพื่อแบบว่าให้มันมีกลิ่นหอมจ้ะพี่น้อง แล้วเราค่อยมาปรุงรสข้าวคั่ว หมากพริกเนาะค่ะ ต้นหอม แต่ยายใส่น้ำปลาร้าเด้อ ก้อยหอยบ้านยายใส่น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง เข้ากันคัก แซ่บ แซ่บจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ล่ะเป็นเมนูที่ยายสิออกเฮ็ดขายมื้อแลงนี่ล่ะจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ อันนี้ก็แม่นยำปลาทูจ้ะ ชุดละยี่สิบบาท โอ้ย พี่น้อง จักว่ากำไรอยู่ไส จักว่าทุนอยู่ไส ยายยังบ่ฮู้เลย <laughs> จ้ะ เอา ยายสิอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งว่ามีหยังแหน่เนาะจ้ะ ตอนนี้ยายกำลังเริ่มเฮ็ดจ้า นี่จ้ะพี่น้อง มาทีนี้ก็ยายก็สิเอามาแพ็คเนาะค่ะ มาแพ็คเฮ็ดถุงละยี่สิบบาท อันนี้ก็เป็นปลาส้ม ปลาส้มทอดจ้ะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาทเองนี่ ชิ้นใหญ่ๆ แถมบักพริกนำจ้ะพี่น้อง <laughs> ยายทอดแล้วแล้วเฮ็ดแล้วยายก็สิแพ็คเฮ็ดเป็นจั่งซี้แหละแพ็คไว้ อันนี้ก็สิเป็นปลาหวานถุงละยี่สิบคือกันจ้ะ อันนี้ได้กำไรบ่หลายดอกจ้ะอันนี้กำไรอยู่ประมาณสี่สิบบาทต่อกิโลนี่จ้ะแพงอยู่อันนี้ บางครั้งกินแหน่ก็บ่มีกำไรจ้ะพี่น้อง อ้าวคลิปนี้ยายก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายเตรียมของขึ้นรถแล้วก็สิออกไปขายแล้วจ้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ